มาแล้วหลังพ่อพ่อหลังไปแล้วไปแล้วลงไปแล้วลงไปแล้วนั่นมึงไงลงไปแล้วลงไปแล้วฮึบฮึบเอ้ย บาทเดียวเนาะ
ดูถูกมันมั้ง
หาปานนั้นว่าบอนี่สิบ่เป็นตามีป่าบักหลายหนึงบ่เนี่ย
บ่ยงเงยหน้าเลย แล้วก็ยกท่องละเพราะท่องนี่ยายมันรู้ได้ไง
พี่น้องนะครับ คุณพ่อหวาน
มาสวัสดีครับพี่น้องครับพอกันช่วงเช้านะครับวันนี้อยู่ที่สาพ่อใหญ่เรื่องนะครับ จับปลานะครับ สูบสาตามช่วงฤดูกาลนะครับ แต่เช้า อันจับปลาบ่พ่อข้างนั้น
เฮ้ย
ปลาเค็งน้อย
คนหาปลาซิว
อ๋อครับ
บ่ได้ให้ไผแล้วนี่ปลาเข็งจับตั้งหากนี่อยู่ในโคนปลาคอเอาไปปลาดุกเอาไป
เอาเอาเอาบันไดขึ้นนะเอาบันไดขึ้นนะ ขึ้นลงมาได้เลยเออบ่ให้
ลงทุนนี่จับปลาเข็ง
ไอ้ครับสวัสดีครับนะ
ปลาคอปลาเข็ง
จริงๆซานี่ป้าหลายนะครับส่วนนี้ครับโอ้ยไอ้บักไงเลยครับพุ่นครับอืมปลาเข็งบ่ใครมีเนาะครับ
นี่นี่เลือกไว้ตั้งหาก
อ๋อเพิ่นเลือกไว้ตั้งหาก
สิลากปลาเข็ง
เอออืมอย่างหลายนะครับครับหมู่ว่านครับโอ้โหพวกกำลังใหญ่ครับปลาดุกเนาะบ้านบ่ยุ่งครับจับง่ายครับตานี่ครับโอ้โหเดี๋ยวพวกต้มเงี้ยๆนี่ไป พอใหญ่เนาะ ลงไปแล้วครับลงไปแล้วครับ มาแล้วครับ
เอาตัวนี้ลงไปเป็นยังไง ลงไปทางลงคือบ่เอาตัวนี้ลงโยนลงไป เออมาดู ลงไปทางลงมา โอ้
ครับลงไปหลายแล้วนะครับ เบิ่งครับปลาดุกแลนสวนขึ้นไปปลาซิว หลายครับเลย คนหน้ากับจับกันนะครับ มันๆครับจับว่าต้นเมือนครับเรื่อย
เดี๋ยวไปเฮ็ดบุญมื้อนี้เฮ็ดบุญ แจกข้าว
น้องหลังน้องหลังครับน้องหลังน้องหลังเออนั่นนั่นไปแล้วพูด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  โอ้ โอ้โหแกโอ้โห จับกันด้วยซิดิ แน่นอน เอา งูหมาบักรถหนึ่งก็จะของก็พอยับจับซิดขึ้นด้วยสินี่ครับ มาแล้วหลังพ่อพ่อหลังไปแล้วไปแล้วลงไปแล้วลงไปแล้วนั่นบังไงลงไปแล้วลงไปแล้ว ฮึบ ฮึบ เออ
ไปแล้วนะ
ครับครับโอ้บังไงเลยครับวันนี้นี่ครับ
ตั้งแล้วเหลือเนาะ บ่ยังไงว่าลงลงต่ำเลย มีไหมบ่นี่ โอ้ยโอ้ย มีไหมบ่
ตีลังกาลงไปเลย ให้ดูหน่อย
ซัดอีกเทื่อนึงนี่จะมืดอยู่
น้ำมันไหลมาหุ่น
เขาไปตั้งน้ำไหลเลยลูกสัน
เขามุมเลยครับพอดีเลย
เออเขามุมพอดีเลยแล้วนี่เออ เออ เขามุมอย่าพายกอย่าพายกอย่าพายก ยกไปนี่เออ
โอ้
แต่ก้อยด้วยล่ะ
เออเออแป๊บนึง เดี๋ยวได้แป๊บนึง
ใหญ่ครับว่ะใหญ่ว่ะอย่าเอาขึ้นแล้วมันใหญ่อย่าหลุดอย่าหลุด
อืม พอจังไดครับไอ้นุ่นหน่อยครับ มารุ่นมารุ่น
เอาเร็วไปซิวสิตื่น
แม่ติดนี่คนมา
ว่าหน่อยนะว่าข้างหลังเก่ามันบอดตัวนึงน่ะที่บอกทางนี่คน
ปลาดุกครับ
ตัวนึงน่ะมันบอดตัวนึงน่ะ
ปลาดุกปลาดุก
นี่ละอยู่หันละอยู่หันละไปแล้ว
เราปล่อยน้ำลงแล้ว
ปลาซิวครับ
พอ
ที่แล้วแล้ว เอาไปคนเลือก
พอเสีย
เออ ปลาซิว
เป็นไรเป็นไร
ขัน มดแดงครับ
ไม่เพื่อนเหรอ
ก่อย
ขันแล้วมดโตเลย
สดๆเลยป่ะใหญ่
เป็นไร
รถมดโตนะ
ทงงามครับ
เอาเอา
เออแน่นอนแน่คุณครับไหนอ่ะ
เอาสอนนะเนี่ย
เออสุดยอด
โยนโยนโยนไหนวะเนี่ยเบา
เอ้า
หยุดเบอร์หยุด
โอ้
หยุด
เตะส่งอยู่
เด็กที่เก่า
เอ๊บงาน
ไปอยู่แล้วไป
ตัวใหญ่อยู่ครับ
นี่ครับขนาดน้ำไม่ไหลก็ยังได้อยู่ครับ
มานมานมาน
ตัวหน้านี่
แม่ก็มันคือสมว่ามันยังลงเนาะ
โอ้
น้องเจ้าหน้า
หมาเนี่ยครับปุ่นปลาซิวรอบนี้โอ้ย
เอา
รอบเบี้ยวไอเอ้ย ขั้นในถ้วยนึงบุญ
เอาอีกบ่นี่
เกลือเกลือขันมดแดง
เก็บไว้บ่หอดแสน
ใจอีกมันน้อยมันน้อย
ครับมันมาพอกันนะครับ
บ่พออย่าปูกันกิน
เลี้ยงนะ
กุ้งตัวกุ้งนี่ใสแห้งครับโต้ใสสาดีครับ
กุ้งกุ้งน้ำคุณ
เมื่อวานกันเป็นข่อยก็ไปอุบล
ขันมดแดงครับ ห้างทั้งหมดเต็มเลยครับมันเดี๋ยวผมจะเอาห้างหนังครับแล้วต่อคืนนะครับ ได้แล้วนะครับ จากต้นครับให้ขี่ขึ้นไปกัดเต็มหัวเลยนี่ นี่ครับขึ้นน้ำข้าวครับคันออกให้ให้หมดนะครับ
มีบ้าน
หอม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 
อืม
บ้านยัง
ว่าบ้านบ้านเขาเรายศเขาเอื้อน
ลงชิ้นหนึ่งด้วยนี่
ลงอีกตั้งใจสัตว์อย่าจือ
โอ้ยมันเอาโทรศัพท์ไปทิ่มไว้เนี่ย
บ่บ่ได้บ่อื่นไกลดอกพ่อเขาเหมือนกัน คนบ่แห้งเลยสิ
เฮือนพอดีแล้วก็เลยว่าไป
น่า
แต่ก่อนร้านข่อยมันจะขี่ซิที่นอนข่อยกันยังว่าเด็กน้อย ฮัลโหลครับ
ครับบรรยากาศอยู่ตรงไฮตรงงานนะครับ ก้อยปลาซิว สุดยอดเลยครับใส่บอกสองสาวจวดๆเลยครับ
สดเลยครับ
ใหญ่ รถ
จ้างเลยเนาะ
เดี๋ยวจัดอีกหน่อยนึง จัดอีกหน่อยนึง
ขาดยังจัดอ่ะ
นี่ก็มันหอมดีรุ่นนี่
บัดนี้ครับ
อันไหนก็ถือกันบ่ได้
คนของเขากันครับ
เอามีดจะต้ม
ของเสียบ้านเฮาบ่ต้องหาไกลนะครับ
อ๋อพญาสันยังไงต้นนึงเลยผมใหญ่เลย
ใช่ป่ะ
ไหน
เยี่ยม
อยู่หม้องไหน
นี่ป่ะ ไปว่ามันนี่
กินก่อยบ่เป็นบ่
ค่อยเปิด
เอาที่แล้ว
ฮะ
มามามา
กินก่อยบ่เป็นบ่
ไอ้ถือถือถือเรียกมาน้ำไหนหน่อย
คำใหญ่ๆคำใหญ่ๆมันยังแซ่บ
เจ๊
จิ้มจิ้มจิ้ม
มันบ่เผ็ดกินหน่วยเด้อ
เดี๋ยวครับแซ่บ
เปิดมากเลยมันโอ้แซ่บบ่
ๆไปเอาอีกอยู่สาหนึง
บ่แต่มึงเอาเขาคือจังบ่กินตัวละเว้ย
แต่ว่า
โอ้ยท้องว่างซื่อแล้ว
อันแม่ซานั่นข่อยขอกี้บ่ขอตัวยังไงเด้อเท่านั้นเด้อ
เออเอาหมด
ข่อยกี้แบบกี้กับแจ่วเนี่ยใส่กับแจ่วเนี่ย
ต่างคนต่างหิวเนาะ
กินให้มันมีเหี้ยเนี่ยบ่แม่นกินแต่น้ำเนี่ยมันมีเหี้ยเนี่ย คนเฮามันต้องกินเขาเนี่ยกินเหล้ากินเบียร์ได้แต่ว่าเขาเฮาต้องกินน้ำเขาสิอยู่ได้
งานถูกต้อง
บ่แม่นเฮากินแต่น้ำมันอยู่บ่ได้เด้อยู่ได้เหมือนมันเพลียเลยมันลอย
อืม
กินเขาน้ำ
แก้ไปนี่
อ่าจัดไป
แซ่บข้าวปั้น
ปั้นคำใหญ่ๆนี่แหละ
ก้อยปลาซิวครับ
อืม
หน้าหน้าพญายนึก
เอาธรรมชาติ
อืม
กิน
กินแบบธรรมชาติธรรมชาติครับ
พญายหวันเป็นผู้เนี่ยพญายหวัน
มันวันสุทธิ
อ่า
สุภพรน้ำบุญเลือน้องข่อยละ
เจ้าครับ
เราจะไปเอาอีกสายหนึ่งอยู่
ลูกโดดลูกโดด
สายหนึ่งที่เด็ดบ่สายอีกที่เด็ดบ่
ครับครับ
ที่เด็ดกว่าคนนี้อีกบ่
ครับ
สันแห่งจำ
ผมขอเลยเด้อ
สันแห่งจำเอาครับเอา
แล้วบอกกูเลยไปเอาแบบ
ทำใหญ่ๆ
เต็มที่เลยคำยังไง
บอกกูเลยไปเอาแม่ล่ะ
ไอ้ไหนแล้วนั่น
เดี๋ยวหน่อยไปครับ
เอาตาเข้าท่านไอ้นู้นหน่อยครับนี่ มองกล้องด้วยครับ
ครับ
จัดจวดจัดเออ
ครับนี้ครับเร็ว
คำนี้ลงตะลึงเลย
ไปเลยบุรีรัมย์ไปอย่าง
กินแล้วกันครับ
ผู้ใหญ่พาไปบุรีรัมย์
แซ่บครับแซ่บแซ่บ
โอ้แกงหน่อไม้ก็บ่ได้บ่ได้กินด้วย
ก้อยป้าก้อยป้าแซ่บ
จวดจวด
จวด
อืมสุดยอดแล้วครับ
จวดน้ำกันครับแซมน้ำกันครับพี่น้อง
เห็นแล้วผมเห็นผมเห็นผมมาอยู่
ธนาคารบ่เอาธนาคารวะ
มัดเดี๋ยวเดี๋ยวมัดมัดนะมา
ครับ
มาเรื่อย
เห็ดแน่นี่บ่เด็ดไอ้ตัวบอกกันยังอีหน่อย
ๆมาที่ละเพื่อน
มีบ่เนาะนี่เนาะ
โอ้ยคัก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 
เดี๋ยวให้เพื่อน
ลือผ้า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 ช้อนใหญ่ช้อนใหญ่
มาบอกเอายงเลย
มาบอกยงเลยช้อนใหญ่ช้อนใหญ่ปอดบุ้ยปลาคอใหญ่นะเบา
บาทเดียว
ปลาคอใหญ่ไหมปอดบุ้ยสามตัวปอดบ่บอดเลยบ่บอดเลยเอียนสามตัวสี่ตัวห้าตัวหกตัวเอียนหกเกือบเกือบสิบเกือบสิบ
เอียนพี่พี่เอียนพี่
ปอด
เอาเจ้าเลยโอ้
คักคักคักปลาคอใหญ่ก็มีไหมเอ้ยคัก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 
ยากเลยถามเลย
เอายกยกจับเลยจับเลยจับเลยแจ๋วแจ๋วเอียนหกกูเนี่ยปลาคอกับงาม
แต่ปลาคอแบ้วเลย
เออแม่นกำมัน
กระสอบบ่
เอาเอียนใส่กระสอบมันยังไม่เฮียมามาได้ทุกช็อตได้ทุกช็อตเอาเลยเลยสุดยอดสุดยอด
เดียวเลยนะครับนี่
บาทเดียวเนาะ
ดูถูกมันมั้ง
หาปันนั่นว่าบอนี่สิบ่เป็นตามีป่าบักหลายหนึงบ่เนี่ย
มันมุคอยเลย
แต่ว่าคือแม่นเอาเอาผ่าฝ่าเมื่อบาน
แมนแมนแมนเอาช้อนเอาช้อนไก่เคียงเนี่ยปาดมีต้มงามมีต้มงามเอายงจับปลาคอใหญ่โซ่เนี่ย
เฮ้ยมีแต่ตัวใหญ่โพด
นี่นี่นี่มองนี่ไหมเดี๋ยวตัวหนึงนี่
โอ้ยเอาเลยครับ
มันงามมันงามมันงามแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
เนี่ยไอ้ตัวนี้เอามาดึกมันครับ
เอียนจำเลยวะ
แต่ขอจับเอาติ้วไว้
โอ้มนี่
เอียนจับจังได
โอ้ยงาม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 
เด้อเอียนเดี๋ยวพัดอยู่แล้ว
เบิ่งพี่ครับพี่เด้ปลาไหลนี่
หมุนกันเลยหาลูกงามงามงามมีต้มงามเอาซอยกันซอยกัน อันนี้อันนี้แค่สอนเด้บ่ทันได้สูบไปนี่การสูบในจ่วยก็นี่อีก
แบกให้บ่ผู้เดียว
อุ้ยงามเนาะปลาเนาะอยู่ในถังเนาะขนาดสอนทีเดียวนี่เนาะปลาบักหลายหนึ่งถือว่างามไหมเนี่ย
มีแต่ความพอดี
เมียน
ปลากระดี
เอาเหมือนเอาเหมือน
เอาหมดเลยบ่ต้องเลือก
เซ็ตพ่อของ
ปลากระดีก็ไปทอดได้อยู่กินได้กินได้เอาไปหมดเลยบ่ต้องเลือกปลาดอกเอาเอามันแล้วเอาเป็นหมดเนี่ย
จับอยู่ที่
ไอ้ต้นต้นนั้นต้นนั้นอาจารย์โทษ
ปเราว่ามีไงขอเย็นแน่ให้บ่เสียมาติได้สับแค่จึกหลดถือกหลดด้วยนี่จับเอาที่ปลาคอปลาปลากระเดินนั่นปลากระเดิน
เจ็ดนี่แหละประมาณหกเจ็ด
ปลากระปลากระเดินเอาไปก่อนปลากระเดิน
น้ำหนักประมาณเจ็ด
ไปทอดแล้วมันยังไม่ได้เบ่งไว้ล่ะอยู่มาซอยจับที่ล่ะ
จับเลยแล้วนี่ตัวน้อยตัวใหญ่จับใส่ไปโหลดเอาเอาขึ้นมาแล้วเอากินเบิดละตัวน้อยก็ทอด
เอาไว้ก็เซ็ต
บ่มีบ่มีครู
เอาไว้เขาบ่ได้บ่ได้กินเลย
เอาอย่างไอ้ทิศเก็บใส่กันโหลดแล้วก็ไปแบ่งเอา
แม่นแม่น
ก็ไปคัดออกแสบเพื่อเก่าหั่นล่ะ
เพราะว่า
ปลากระเดินน่ะไปทอดแสบๆกินกับตับบักฮวงนั่นเอ้ยนี่ล่ะเจ้าของดี
มันบอกว่าพี่
บ่ขวบปี
น้ำมันแห้งบ่ลอกอ้าย
พอเพิ่นสิถม
เพราะว่าแฟนคลับเพิ่นก็สิโฟกัสมองว่าปลาเต็มถังบ่สอนเท่าเดียวคือสิหลายเที่ย
โอ้เทื่อเดียวนี่
มันหลายเวลาแล้วมันครึ่งถังกับเต็มถังน่ะปลาไม่ตัวงามเนาะ
จริงที่ซื้อใครบ่มีงานเราบ่ได้นี่เราเราบ่ได้มาสูบเลย
เบิ่งหน้าบ่าวยงนะครับเบิ่งหน้าบ่าวยงเนี่ยสุดยอดสุดยอดมันๆครับผมเบิ่งหน้าบ่เดือเนี่ยบ่เดือเบิ่งหน้าเนี่ย
บ่บ่
บ่เบิ่งเลยวะ
บ่บ่บ่
สิหาเมียทาง YouTube ให้บ่บ่ให้ความร่วมมือเลยวะ
บ่อยากได้
บ่มา